Are we going today, Jeju? Today, Jeju?
Where are we?
Today?
We're going to Sea Life Bangkok.
Okay.
Yeah!
Mayong Center The Family Sea Life Bangkok Ocean World สยามพารากอน สองโลกใต้น้ำในเมืองกรุง Sea Life Ocean World กรุงเทพ เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำใต้ดิน ตั้งอยู่ที่ชั้น บี หนึ่ง บี สอง ศูนย์การค้าสยามพารากอน Sea Life Bangkok มีขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลก และมีสัตว์น้ำมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ชนิด Sea Life แบ่งออกเป็นสองส่วน เมื่อผ่านจุดตรวจเราจะพบกับส่วนแรก เป็นโพรงหินอำพราง มีไฮไลท์ดึงดูดคือปูแมงมุมยักษ์ และมีไฮไลท์ที่สำคัญอีกอันคือปลาหมึกยักษ์ เสร็จแล้วเราก็มาถึงมุมมองใหม่อันน่าตื่นเต้น ในโซนของ Shark Walk ซึ่งจะมีเพียงแผ่นอะคริลิกใสๆที่กั้นระหว่างเรากับฉลามสี่สายพันธุ์ ที่แหวกว่ายอยู่ด้านล่าง คุณจะทั้งสนุกและหวาดเสียว พร้อมกับตื่นตาไปกับ interactive แสงสีเสียง ของเหล่าสัตว์ใต้ทะเลหลังจากนั้นคุณจะได้พบอีกหนึ่งสีสันใต้ท้องทะเล กับความสวยงามของแนวปะการังและฝูงปลา ที่มาเพิ่มชีวิตชีวาให้โลกใต้ผิวน้ำ ให้น่าตื่นตาตื่นใจไปกับแท้งรูปแบบใหม่ จากนั้นเปลี่ยนโหมดใต้ท้องทะเลชั่วคราว ก้าวเข้ามาในโซนป่าดิบชื้น สัมผัสความรู้สึกเหมือนเดินอยู่บนสะพานไม้กลางป่าดิบ ทั้งต้นไม้เขียวครึ้ม และเสียงน้ำตก ละคนกับเสียงนก เด็กๆจะได้สนุกกับการหาตัวสัตว์ที่พรางตัวแบบเนียนๆตลอดเส้นทางคุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะหลง หรือมีความน่าหวาดกลัวใดๆ เพราะจะมีเจ้าหน้าที่ให้ความรู้และมีป้ายให้ความรู้และบอกทางตลอดเวลา และตรงนี้เด็กๆจะต้องตะลึงไปกับปลาน้ำจืดตัวใหญ่ๆ ตัวยักษ์ๆที่พร้อมจะทำให้เด็กๆตื่นเต้นได้ตลอดเวลา ซึ่งเรามาในจังหวะที่ดีมากเป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่กำลัง ให้อาหารปลาเหล่านี้อยู่ ซึ่งเจจูก็ดูจะตื่นเต้นเป็นพิเศษกับแท้ง เจจูตื่นเต้นกับไฮไลท์สำคัญ ของปลาสองประเภทคือปลา อะทาไพมา ปลาอะทาไพมาเป็นหนึ่งในปลาน้ำจืดขนาดยักษ์ที่มีอวัยวะช่วยหายใจแบบพิเศษ ทำให้สามารถอยู่รอดในฤดูแล้ง ได้ กินปลาและสัตว์ขนาดเล็กเป็นอาหาร และอีกเจ้าสัตว์ ไฮไลท์ที่เจจูมักจะตื่นเต้นเสมอเมื่อพบคือเจ้าปลากระเบนยักษ์หรือเขาจะเรียกติดปากว่าสติงเรย์ จากนั้นจะผ่านเข้าสู่โซนสำคัญ ผ่านแท้งน้ำขนาดบิ๊กเบิ้มที่สูงมากกว่า เจ็ด เมตร ให้เด็กๆได้สำรวจสัตว์น้ำและแนวปะการังเขต ในที่สุดก็ได้เวลาโลดแล่นใต้ท้องทะเล ดำดิ่งสู่ไฮไลท์ของซีไลฟ์ซึ่งเป็นอุโมงค์ใต้น้ำสุดอลังการ ที่ยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พบกับความอัศจรรย์ใต้ท้องทะเล เหมือนเดินไปกับปลาฉลาม เต้นรำไปพร้อมกับปลากระเบน เราเคยเดินทางไปต่างประเทศ และไปท่องเที่ยวในส่วนของอควาเรียม เราก็รู้สึกมีความสุข แต่กับที่นี่เรารู้สึกสุขมากกว่าสำหรับการเดินทางที่ยาวนานใกล้จบลง แต่เรากลับรู้สึกว่าเราใช้เวลาไม่นานเลย และเราก็หวังว่าการแบ่งปันประสบการณ์การท่องเที่ยวครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ ขอบคุณครับ